สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้เบ่าค้างหัยูทีหสะทอทางงอนทุกคนเนะจะพาทุกคนขี่รถเนาะลัดไปทางห้วยเข็มทุกคนไปทางขัวน้ำเข็มหรือว่าวัดปลาบาบ้านนาคุณน้อยทุกคนเนาะติดตามน้่กันทุกคนว่าเป็นยนจไหนเนาะบรรยากาศปัจจุบันนี้เขตเส้นทางทางงอนตัดไปหัวขวนะคุณน้อยเนี่ย สภาพการปัจจุบันนี่จะเป็นจังไดตัวนี้เปนเส้นทางตัดใหม่ทุกคนเนาะเต็กกี้บอมีนะพอาาอ่าเพิ่นสร้างมาเพื่อเชื่อมต่อระวางทางงอนหานาคุดน้อยรถจึงสิบ่ได้ไปอ้อมไก่ขะนะทนกคนเป็นทางเว้นเมืองอทางเลี่ยงเมืองมาสั้น สถานาการณ์ในปัจจุบันสภาพก็มีหา้ามค้หาห้ามขายเกิดขึ้นพอสมควรเปิดด้นเเป็นส่วนอาหารนะทุกคนห้ามขายเครื่องย่อยเป็นโฮมเซลเป็นอย่างต่างๆอย่างใหญ่าตามบริเวณส่วนอาหารวังปากคูนข้างหน้าของเปาคาันนี่เป็นขวดน้ำเค็มทุกคนขวดน้ำเค็ม ก็จะมีโรงงานอะไรดินจีบ้บุตรคนแลปัจจุบันในเกิดเป็นได้นกเลิกไปแล้วควานน้ำเค็มเนาะเรียกว่าน้ำเค็มปิดทุกคนเนาะน้ำเค็มปินน้ำเค็มนี่กับปลาหลายทุกคนเนาะมีปูปลาหลายพอสมควรเพราะว่าเสื่อมต่อใส่น้ำเงื่อนนะทุกคนปลาบาง สายพันธุ์บางชนิดก็ขึ้นมาวางไข่อ,อยู่ตามสายน้ำต่างๆเส้นทางนี้กว้างทุกคนเนาะเส้นทางนี้กว้างแต่ว่าบ่มีตีเส้นจร,ยร,ยรยาจรด้วยซึ่งแล้วก็มีคุมบางส่วงนะทุกคนอันนี้ถ่ายแบบเรียวๆทุกคนได้เบ่งเลยนี่เนาะว่แมนชีถ่ายใตัวกำงามเนาะ ทายเบิร์ดงานบรงานเบาคำกระททยเนาะเพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นสภาพการในปัจจุบันนี้เป็นจังไดสองฝ้าข้างนี่เพื่อนจะลักติดขึ้นมาเนะทุกคนแล้วก็เห็นเป็นทางยกสูงเนาะสังเกตว่าตัวสองสองฝ้าข้างจะปิดบอลลูกทุกคนทางการจะเป็นเส้นทางเนาะเป็น,นคันโคูงาจะ เฮ็ดเพื่อแน้ใส่ป้องกันน้ำท่วมทุกคนประมาณนี้นี่บ้านเฮือนหลังก่อนใหญ่ทุกคนบ้านเฮือนหลังใหญ่ป่าไม้เขตทีดด่ก่อป็นป่าไม้เป็นป่าฟุ่มทุกคนเนาะเรียกว,ว่าป่าเต็มหลังบบประมาณนี้ถือว่าเทศนี้เพิ่นจะนิยมปลูกกล้วยทุกคน มียอมปลุกไกวยหลายเนาะมีฮานปิ้งมาพร้อมปิ้งสิบเอ็ดคนได้เป็นเขียนไปนเจอ,เ,จอเซ็นได้เนะาะบริสุทธิ์คนใดทางนั้นคืออยู่ไทยอยู่ต่างประเทศนี่เป็นมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์เนะาะฮาร์ดประเภทนี้ก็เลยบ่มีแต่ว่าอยู่ลาวนี่บางเขตก็ยังมีนะคนักงานปิ้งมา,ยงายอย่างใหญ่อยู่ตามบริเวณนี่แหละ ดังที่ทุกคนได้เห็นน้่นกันเนาะเส้นท,ทางนี้เพิ่นสร้างได้ประมาณสิบปลายปีทุกคนน,อน้องท่นผาเอ่าคำจื้อผูพิตเพราะว่าตะกี้นี่เคยมาเที่ยวทางเส้นนี้อยู่เป็นทางแดงทุกคนตอนเพิ่นเริ่มสร้างแล้วเนาะและหากมาปูยางบางหนึ่งนี่สภาพป่าไม้เนาะดูตามบริเวณ นีปลาพอกปลาไทยปลาไม่จิกไม่หังเป็นเช่นไรล้เนี่ยเป็นสไตล์ปลาโคกทุกคนเลยสไตล์ปลาโคกถ่ายทุกคนดูบรรยากาศเนาะว่าทานเสร็จนี้ปัจจุบันนี้เปลี่ยนใจไหนแล้วอันนี้เนี่ยเพลินเป็นเป็นปั่วแปลงทุกคนเนี่ยเป็นแบบเป็นขี้จริงจร่นเลยก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้ จากว่าขี่รถป่านขี่มากควกนีรถเขาขุมลายไปทางเป็นของรถบรรทุกรถน้ำมันรถสเต็กต่างๆเนะาะห้านขายยาห้านขายยาบุญเฮงห้านจอดอยางรถห้านขายทางขายเลยเด็กรอสอกรอสา คือว่าขายเครื่องกอ่อสร้างอยู่ลาวช่วงน,นี้เนี่ยมันเติบโตแหญ่ทุกคนเกือบปัทุกเขตเนาะขายเครื่องกอ่อสร้างเพื่อสนองให้ประชาชนมาจับใจใส่ๆเลี้ยวซ้ายมาบ้านดงบอนทุกคนเนาะไปซื้อในบ้านนาคุณน,น้อยบ้านดงบอนก็จะเสื่อมต่อกับหนองยาวทุกคนเนะน,นาะหรือหู้กับในน้ำหนองตะเลนะ่เนาะถูกปะหู้ว่าเป็นอย่างคือว่าใส่ซื้อหนองตะเล่ ตามทามทุกคนได้เบื้องกันอยู่แ้วมีบ้านน้ำมันนะมีห้างมินิมากน้อยเนาอยู่ในบ้านน้ำมันขี่ไปเรื่อยๆทุกคนไปเบิ่งบ้านนาคุณนนรอยนํำเกิว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนใจไหนแล้วปี2 0 2 3นนี่กลายเป็นนาคุณใหญ่แล้วบอกทางเครื่องก่อสร้สา,างานผักสามทาย ลายทุกคนนะลายแห้งนี่ก็รถนาเดียขายให้เซาสิบเฮกตาร์สโลดาวติสะรถคอนคอมไบยังจะปิดทางโคง้งนี่ก็แเม็ดปลามันต้นทุกคนปลาอย่างบนอนะ่ะมันต้นมันต้นหรือว่าเปลือกพาราบนนะ่ะทุกคนนี่มันอ้อย ข่อยหรือว่าหญ้าง,งวาัวมาจากทุกคนเบาคำกับเพิ่มบริยานเนาะประมาณนั่นแหละปัจจุบันในยุลาวกำลังฮิตกันปลูกหญ้าแหงงวหัวแหงทุกคนเนาะปลูกหญ้าแหงงวัวปลูกมันต้นต่างๆคนแท้เสินาฮนี่กับโบราณมาเด็กทุกคนเนื่องจากบางคนเขาก็ แลนเข้ามุ่งหน้าในเมนืองเลยเนาะแลนมุ่งหน้าเข้าไปในเมนืองเลยบางคนขเขากับส้เส้นทางนี้รับก,กันไปมาเนาะคันแม็นคนบ้านพี่ว่าเอ่อจากนาคูนจากนา้ายสิมาทางงอนเนี่ยเขาก็ที่มาทาง<ช><ะ>มาตามเส้นทาน<ช><ะ>นงนี้ได้เป็<ช><ะ>นหนองยาวทุกคนเนาะ,<ช>ะใกล้ๆฮเบิงจีพีเอสเบิงดาวเทียมไม่กระชืเห็นแล้วมันเป็นเขตหนองยาวหนองน้ำยาวด้วยแหละ ตอนสมัยซ่วงไฟช่วงไฟป่าวังหนึ่งเนะาะวังสี่ห้าเดือนก่อนนี่เพืกก่อจะมาตักน้ำอยู่หนองเงาุกคน,นไปดับที่ป่าสงวนภู้พนังเนาะเขตเมืองสังทองใส่เฮลิคอปเตอร์เนาะลงมาวบเอาน้ำตักเอาน้ำไปแฟนฟาร์มนกกระทาทุกคนนกกระทาประจุบได้แล้วก็เข้าขายตลาดตูนึงเกินสิบสองมันเก็บดูคนนะ พันชิปสองพันแล้วแต่น้อยใหญ่ตามขนาดเข็นี้ส่วนใหญ่จะเป็นส่วนทุกคนเนาะเป็นส่วนส่วนฟางมังกรเนาะส่วนผักไม้เยอะมากต่างๆรอคำมักมานั่งลืมอยู่เนะาะเรื่องจ้าพาสุดทันจะเป็นแคมป์นองเนาะพื้นที่แคมป์นองนั่งลิมนนะั่งหัวอยู่ทัน บรรยากาศก็จะเป็นเป็นป้าเป็นดวงให้เลยทุกคนเนาะบ้านเมืองก่อนยังพัฒนาได้โปรยปรไปในนอกเขตเนี่ยส่วนไหญ่ีะเป็นบ้านส่วนลอยก่อนทุกคนเนี่ยเขาจะปุ๊บเห็ดกัมแพงแล้วก็ปุ๊บเฮือนน้อยใส่เนาะเห็ดเป็นสวนเป็นอย่างต่างๆเป็นรีสอร์ทกระจายอยู่ตามบริเวณเนี้ เจ้าของเจ้าของเต็มบัตรละทุกคนโีเเนี่ยเบิ้งคือเปาวางแต่ก็มีเจ้าของทุกคนเนาะถายพัฒนาก็ยังหลายลพราะเมนเป็นบรรยากาศแบบโซนพักพรหลายก่อน ทุกคนในเป็นงมูบ้านเนาะถ่ายไปยักษีเกาหลีน่เบื่ามาสั่นจะติดตามเป็นญญง,ญญง,ญญงมูบ้านทุกคนทุกคนเขตนี้ก็เป็นเขตอาหานปิ้งแป้ทุกคนเนาะปิ้งแป้แกงแป้ลาแบแป้โคบอ,อยู่เขตนี้มีแต่แป้ปุริจะกินแป้แล้วมาเลยนะเขตนี้ มีห้านแปลงรถทุกคนห้านแปลงรถห้านขายตำ่ำเดี๋ยัเพิ่จะเขียนใช่าถ้า,าเอาเลี้ยวซ้ายนี่นบ้านหนองเงาทุกคนไปซื้อที่บ้านนาขุดน,น้อยอเข้าไปี่ก็แม่นั่นนี่นะบ้านหนองเงาแด้วเนี่ยเราจะเสียมต่อไปทางบ้านโนนแสงจันทร์นะทุกคนเนาะ ภาพปัจจุบันพีหมูบ้านบิดดิจัดสันล่เขียนเลยทุกคนขายดิจัดสันปานามันเอ v p ีเีันเป็นปานามันใหญ่นะห้างเครื่องก่อสร้างเนี่ยจกว่าหนึ่งหมู่บ้านน,นี่มีหลายกว่าหา้าห้างทุกคน ทพ <Hey. S 2> อยู่นี่ยางยายตามบริเวณเด็กหานขคยบักโมอนอตุกนอเอ้ยมีสอนพาดานาดานพักเขตน,นี้รีสอร์ทหลายทุกคนเนาะรีสอร์ทไซนิยม จินจัดสรรเริ่มต้น39ล้านกีบทุกคนสองปีโปมีดอกเบี้ยบ้านมรดกสซวนทุกคนเนาะยังใหญ่อยู่ตามบริเวณโอ้ดอกพักตบกำลังงาม เต็มเดินทุกคนดอกครหสีสันสวยงามนะานดอกกระเจีวยวเพื่นลหละเขียนนี้กับพัฒนาได้ดีพอสมควรทุกคนเนาะมีเงินคนยันใหญ่อยู่ตามบริเวณนี้ แต่ว่าส่วนใจะเป็นแคมทางทุกคนครับคันในห้องนี่บ่ค่อยบ่ค่อย,อยมีอย่างเกิดขึ้นเ,นเพราะว่าปิดเครดบุกเบิกใหม่เนี่ยก็เลยเห็นให้ปร,าาออประชากรีนท้องถิ่นนี่เนาะก็อาจจะมีกันการพัฒนาไปไว้เกิดขึ้นครนับห้างเฟอร์นิเจอร์ ซอมแปลงรถใ่ญ่กระจัดกระจายตามบริเวณนะคนไม่เห็บไม่ปมิ้งก็เราขาดเยอะแ่ะโอ้คุมคุมเป็นคุมเนี่ยเครืองกอสายทุกคนบอกหน้า15นะแผ่นดินไหวก็ยังเซยเนาะ ความใหญ่ความแข็งของล็อกนา15หางกวาซาฐาน,านฐานพัก<อ>ใหญ่ตัวโูโท่งกว้างกว้างทุกคนมีหัวรถไฟทุกคนอันนี้หัวรถไฟ กูเลยกลเป็นขัวที่ว่าเปล่าคำลงคลิปไปบางหนึ่งเนาะขัวที่ว่าไมีอย่งเชื่อมต่อมาทั้งแถนนูน้นนะทุกคนโขดรถไฟยาวเยียยตามบริเวณเนาะมีสูตรชอมแปงรถ เทียเียนหอมดอกจันปลาก็ไม่หลายสิ้งหลายย่างทุกคนเกิดขึ้นเนาะอยู่เขตนาไซทองเนี่อยู่เขตที่เข,ขจาจะห้องมาเมืองนาไซทองทุกคนเนาะเขตผ่านมาเขาจึงห้องมาเมืองไสธานี สากนในปัจจุบันนี้ไทยทุกคนคอย่ายมาในทุกคนเนาะเต็นในกล้องอาจจะขี่รถไวแต่ความจริงเขาขี่ไม่แต่สามชิปทุกคนเนาะขี่สามชิปคอยตูนอยู่เนี่ยให้ทุกคนได้เบ่งน้ำกัน บ้านนาคูนหมดดุกันห้ามขายเล็กเสียดใครจะได้เล็กได้โลด้ามโร่สองโรนี่มาซื้อน้ำพิ่นได้แบงขายถ้าไปห้านใหญ่ห้านรก่องกาาัวซานเนี่ยเขาโบแบงนะ้วทุกคนเนาะเขาขายเป็นเส้นเลยองเงินปฐมสุขูนบ้านนาคูน เป็นบ้านใหญ่ทุกคนเนาะเป็นบ้านใหญ่กายปลามากับสิบิตประมาณนี่เลยอยู่บรรยากาศหมู่บ้านซุมชนด้านหน้ามันสามแยกทุกคนเนาะด้านหน้ามันสามแยกถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปทางชิบสามเหนือเนานะนะออกสูขข่ปตท ปตทหาหน้าซ้ายหัวควานานไปซื้อกันบ้านนาคนุณพาทุกคนไปซื้อเนาะเข้าไปหมู่บ้านมาเบิ่งน้ำกันมาบ้านนาคุณในปัจจุบันนี้เป็นจริงเลยนี่เป็นบ้านนาคุณน่อยทุกคนเนดะ้อ เส้นทางมีห,ห้างขายยาเหรียญทองเพื่อนบ้านนาคุ้นไต้บ้านแห้งก่อหลายทุกคน,นหนาแน่นเติมมีห้านแปะโทรศัพท์ทุกคนนะห้านแปะโทรศัพท์

เีเลมมานทอง้วทุกคนอ,อีกประมาณเดือนหนึ่งก็ชิทอดห่วงทุกคนเข้าในปัจจุบันเนี่ประเทศลาวเนี่ยปลูกข้าวเหนียวในี่หลายก้อนแปดสิบอร์ซ็นคนเนาะเ่องจากปสะสาชนลาวส่วนลายกินข้าวเหนียวเนาะส่วนหนึ่งกินข้าวเจ้ากับปาป่นกันไปแต่ว่า บริตภพันธุ์ลนบ่แม่นเข้าเหนียวประเทศลาวแค่นี้ก็ปิดบ้านเก่าทุกคนเนาะบ้านไม่กันยังให้มีพบเห็นอยู่แต่กับบัวลายเนาะก็จะมียุงฉางมีเล่าเข่าต่างๆเนาะกระจายตัวอยู่ตามบริเวณ นแผ่นกล้องให้ทุกคนได้บ่ง <ừ. S 1> น้องกัน,นงานขายเล็กเซตทุกคนเนาะอิโต๊ะตังบูนมังสังขยา,าตาลาดนาคุณน้อยทุกคนทัช <c oughs> ่าลแมนหมบ้านทุกคนเด้อหมูบ้านใหญ่ ต่างจังหวัดคนท่าก็เป็นตะเรื่องลุงถ่ายมาให้กันเบิง่งเดี๋ยวใว,ว่าจกตาดูคนเะนาะนาคูนโงเฮียนมีนาคูนน้อยนาคูนใต้นาคูนเหนือ อันนี้ดิแมันนาคุนเหนือทุกคน,นอ,อ่านป้ายื่อกี้นี่คือว่าน,นาคุ้นี่เกิดคล้ายๆบ้านนาสายทุกคนเนาะมีเหนือมีใต้ถ่า,ายทุกคนได้เบิงเ่งแบบจับต้นสนปลาย Mặc khủng thì sẽ lướt Mặc khủng đáy đốt ra Ôi đùi phộn Thì bà nhạc Nhạc tợp Thì bà nhạc tợp tháng Bên taxi má cơ đồn tợp rồi Đi taxi má cơ đồn ซาเบาคำเคยมาเลยกับเพนนิซิล่ะอย่างไริหารการปัวแปลงเนาะบ้านนี่กันชื่อว่าอะไรเป็นบ้านผลิตกษตกรรมดูคนปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกพักปลูกแง่ไม่ใช่แล้วเนะาะกันชื่อว่าอะไร ดินีซุ้มตลอดปีนะเนื่องจากเป็นพื้นที่ทงนานสมกับซื้อบ้านอานนาคูนแต่บ่ากสีลำบากแน่ถนนหนทางผู้ใดเคยมาเขตน,นี้แล้วคอมเมนต์เบ,บาๆคำแน่ เป็นจากไหนเขียน,นี้เป็นคือเป่าคำว่าบอลเนาะคุมลายซีที่บจากซีแท้บอตะกี้นะเป็นบ้านใหญ่ทุกคนเอาดีๆนะเป็นคนชนเผ่าทางเหนือย้ายลงมาอยู่เวียงจันทร์เนาะคนหยวนคนพวนทุกคนนะนนมาอยู่เขตน,นี้ บ้านเฮือนกับบริคีไา่ทุกคนเนาะแต่หนทางเนี่ยแมนจัดเต็ม<ๆ>นี่มีกบไม้เอ่ยต้นไม้ยังใหญ่ตามเส้นทางมีงกสิสถานี้ไฟแห้งสูงสองร้อยสามิบะ เขียนาคูณจกะกีิบลรยายให้เลยทุกคนเนาะต่างทีทุกคนได้เห็นเนี่ยแหละมันก็เป็หมูบ้านทั่วไปเป็หมูบ้านทั่วไป อายุไปยังซี่ล์ละทุกคนเนาะเนด็กนี่ฮะเสื้อผ้าขายน้ำปันขายสาไข่มุกจัวน้อยนี่ยเกือบเป็นง่ายทุกคนจับหิ้วถงน้ำครับหนึ่งครับรถมือหนึ่งก็ไปงงเฮียนโซ่นเนี่กือบหนึ่งมงงย่างเลยเดียวต้องไปเฮียนได้คู่บัดก,ก็ได้เด็กมงงเฮียนส่งเนาะ อยู่วัดอันวัดนี้กลับมาเหียดน้ำกันโอ้โเส้นทางพี่น้องป้องไปเบ่งออนน้ำกันเด้อเลขที่ปัดปันปายาอย่างไร ทีนจัดสันมันนี่เอาเลยมาซื้อแล้วมาเด้อกดหยุดวิดีโอแล้วซูมเมบิ้งเนาะเบอร์ทัรต่างๆห้างขายแอร์ชิงโก้เอมิสซูแอร์ชิงโก หครงเซียนทุกคนห้ามขายน้ำมันอ๋อเสหาสสงโศกโซนฝนตกนี่บอกเลยเนาะเลือกบวกลง ô ba là nghe được rồi là nghe là ngàm này cái ba là nghe Nhai, thì mình này bây giờ bả là nhảy được con chết này nặng nề ต้มเมนคีรถว่บากทุกคนมาทางเส้นนี้นะเออรถว่บากรถสเก็มโอนโฮมห้าสิบปลายหลักทุกคน <c oughs> เวียงจันห้าสิบสองลักแล้วนะ <c oughs> มีจันสิบเจ็ดสิบเจ็ดลักสัน <c oughs> รับอาเดินทางต่อทุกคน ข้อกันอย่าบอกคำนั่นก่อนพักผ่อนนิดนึงกัน